ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นพ่อค้ามือใหม่เนี่ยต้องเคยเจอกับปัญหานี้นะก็คือ พอมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากจะขอเช็คโปรไฟล์ของเราว่าเราเคยส่งปลาลูกค้าหรือเปล่า แต่เราไม่เคยส่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันคือปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับการขายช่วงแรกของเวลาเราเป็นพ่อค้าอะไรสักอย่างเนี่ยในการสร้างโปรไฟล์ให้น่าเชื่อถือเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมาก แล้วตอนนี้มันก็ยากขึ้นไปอีกนะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันมีไอ้พวกที่มันโกงเกรียนเนี่ยโคตรเยอะ ผมใช้คำว่าโคตรเยอะเลย ทีนี้ผลกระทบจะตกอยู่ที่ใครครับ ถ้าไม่ใช่พ่อค้ามือใหม่ กว่าจะซื้อกันได้เนี่ยมันต้องดิวกันอะเราต้องทำการดิวแล้วก็ขอโปรไฟล์ก่อขอการยืนยันอะไรสักอย่างอะตอนเนี้ยเพราะว่า กลัวที่จะโดนโกงกันมาก แต่ถ้าถามผมว่าผมเคยโดนโกงหรือเปล่า เคยโดนโกงนะผมก็เคยโดนโกงนะผมเคยซื้อปลาในราคาที่ประมาณ 220 รวมค่าส่งเนี่ย ผมก็เคยโดนโกงนะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ซื้อโหลด้วย ซื้อโหลประมาณ 2,000 บาท แล้วก็มีลูกค้าที่โกงเงินผมก็มีนะ ไม่ใช่ว่าโดนพ่อค้าโกงอย่างเดียว ผมไม่ได้เคยเจอลูกค้าโกงด้วย อันนี้คือเป็นอะไรที่พีคมาก แต่จริงๆเนี่ยมันเกิดจากผมล้วนๆนะ เพราะว่าเวลาส่งปลาเนี่ยจริงๆเราต้องเก็บเงินก่อนถูกไหมเราถึงจะส่งปลา แต่ผมเนี่ยส่งปลาให้ลูกค้าก่อน ผมถึงจะเก็บเงินครับ แล้วปลาตอนนั้นคือมันเยอะมากนะครับ ถามว่าผมทำไมถึงส่งในตอนนั้น เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเราเป็นการส่วนตัวนะ เพราะว่าตอนนั้นครับลูกค้าคือโทรมาบ่อยมากครับ คือโทรมาคุยแล้วก็ ตอนแรกอะเหมือนขอคำแนะนำก่อน แล้วเขาก็โทรมาแล้วก็สั่งปลาขอสั่งปลาเราว่าเขาเนี่ยขาดปลาส่งให้ใครเนี่ย แล้วผมเนี่ยก็ส่งปลาให้กับเขาครับ แล้วก็ไม่ได้เงินมา เพราะว่าเขาได้ปลาไปแล้ว ผมส่งรถตู้ด้วยตอนนั้นคือไม่รู้ชื่อที่อยู่อะไรเขาเลย ส่งรถตู้ไปแล้วเขาก็รอรับปลายทางเรียบร้อยครับ หลังจากที่ผมโดนโกงครับ ผมก็ไปแจ้งความที่สน.ใกล้ๆบ้านนั่นแหละเขาก็บอกว่าคดีประมาณเนี้ยเราต้องรวบรวมตัวกันไปนะ ไปแจ้งความที่สำนักงานไซเบอร์อะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ผมก็เฮ้ยเราต้องเดินทางไปที่กรุงเทพเลยเหรอกับการแจ้งความแต่ละอย่างที่แบบ เราเดือดร้อนจริงๆอ่ะ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาไปแจ้งความก็ต้องเคยเจอแบบผมนะ เวลาโดนโกงไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลาเรื่องข้าวของอะไรที่เราจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ของเนี่ยไอ้จริงๆตรงนี้ผมอยากจะให้แบบมีกฎหมายมาเหมือนกันนะ เพราะว่า คนเดือดร้อนกันเยอะมากนะครับกับการค้าขายออนไลน์ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนก็อยู่บ้านกันเยอะขึ้น แล้วก็สั่งของออนไลน์เยอะขึ้นนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเจอแบบปัญหาเกี่ยวกับการโกงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในวงการปลาอย่างเดียวหรอก ผมอยากจะให้มีกฎหมายที่มันสามารถช่วยประชาชนได้จริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็เกริ่นมาซะนานแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเราเองเนี่ยน่าเชื่อถือ แล้วก็ เราเนี่ยสามารถขายได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะคิดเยอะในตอนนี้ผมก็เลยเออทำคลิปประมาณนี้มาดีกว่า โอเคสำหรับการสร้างโปรไฟล์เพื่อที่จะทำให้เราดูน่าเชื่อถือเนี่ยไม่ยากเลยครับ ก็คือเวลาเราเพาะหรือว่าเราเลี้ยงปลาเนี่ยพยายามครับถ่ายรูปลงไม่ว่าจะเป็นใน LINE หรือว่าจะเป็นใน Facebook ใน IG ของเราเนี่ย คุณต้องพยายามถ่ายรูปปลาว่าเราเนี่ยเพาะปลาจริงๆนะแล้วเราก็ทำแบบจริงจังนะทำให้รู้ว่าเราเนี่ยทำปลาจริงๆ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องขยันโพสต์ส่วนใครที่มี Facebook เป็นช่องทางการขาย ผมแนะนำนะให้เป็น Facebook ส่วนตัวเลย Facebook ส่วนตัวเนี่ยจะสามารถตรวจสอบตัวตนได้ค่อนข้างง่าย หรือว่าการที่แอดมินเนี่ยจะรับใครเข้ากลุ่มสักคนเนี่ยเขาตรวจดูโปรไฟล์นะว่าคุณใช้ Facebook มากี่ปี คุณมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า อันนี้ผมได้ความรู้มาจากแอดมินกลุ่ม P เนาะเขาก็อธิบายผมว่าเกณฑ์การคัดเลือกเข้ากลุ่มประมูลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเราต้องมี Facebook เนี่ย เป็น Facebook ของเราจริงๆ แล้วก็มีตัวตนจริงๆ ถ้าเป็นเฟซใหม่เนี่ยเขาจะไม่รับเข้ากลุ่มทันที เพราะว่าอาจจะเป็นพวกเกรียนหรือว่าพวกที่ชอบยิงโพสต์ พวกที่ชอบรายงาน report โพสต์ พวกที่ชอบอิจฉาคนอะไรประมาณนี้ เหตุผลประมาณนี้เนาะในการรับคนเข้ากลุ่มผมก็มองว่าจริงนะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีเฟซใหม่แล้วเราไปเข้ากลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่สามารถรับได้ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าไอ้เฟซเนี่ยมันเป็นเฟซวาร์ปหรือเปล่ามันเป็นเฟซหลุมหรือเปล่า เป็นแอดหลุมหรือเปล่าเขาก็ไม่อยากรับให้มาแบบ ทำให้กลุ่มเสียหาย เพราะตอนนี้กลุ่มก็ค่อนข้างใหญ่ อันนี้คือส่วนสำคัญนะครับ คือถ้าใครอยากจะขายปลาขายของได้เนี่ยคุณต้องมีตัวตนจริงๆในโลกออนไลน์ก่อน ไม่ว่าจะเป็น แอปไหน ไม่ว่าจะเป็นใน LINE หรือว่าอะไรก็ตาม คุณต้องสร้างตัวตนให้น่าดูน่าเชื่อถือไว้ก่อนแหละ คือคุณต้องใช้เป็นเฟซหรือเป็นแอดไลน์ตัวจริงของคุณเลย และปัญหาที่จะตามมาอีกอย่างหนึ่งของคนที่ใช้เฟซในการขายก็คือการถูก report ตรงนี้ก็คือปัญหาที่ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งโดน report มาเหมือนกันจากกลุ่มแอดมินเนี่ยเขาบอกว่ามีคนรายงานโพสต์เราอะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปโพสต์ในกลุ่มนั้นได้ แต่ว่าเราสามารถใช้เฟซอื่นในการขายได้ ตรงนี้ก็คือเราต้องมีเฟซสำรองด้วย เวลาคุณขายในเฟซหลักเนี่ย คุณก็พยายามแท็กอีกเฟซหนึ่งว่า ไอคนเนี้ยคือผม ไอคนเนี้ยคือคุณนะ คือเราต้องมีแผนสำรองอยู่ตลอดนะ แล้วก็พอทุกคนเนี่ยมีชื่อเสียงไปประมาณนึงนะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสร้างกลุ่มใน Telegram เป็นแอปที่น่าสนใจนะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถขายของกับกลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการสินค้าของเราได้จริงๆเนี่ยระบบการใช้ Telegram นะครับส่วนใหญ่จะเป็นระบบการจอยนะครับหรือว่าการที่เราสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วเราก็ดึงกลุ่มลูกค้าเนี่ยเข้ามาจอยก็คือเราเนี่ยเป็นแอดมินเองเลย แล้วเราก็สามารถลงปลาขายได้ แล้วจะตั้งกฎอะไรก็ได้นะครับในกลุ่มก็เป็นกลุ่มของเราเลย เราก็สามารถลงโพสต์ของเราได้ ลงโพสต์ไปเลยครับเราก็ดึงลูกค้านะครับเข้ากลุ่มใน Telegram แล้วเราก็เอาลิงก์ Telegram เนี่ยไปแปะตามกลุ่มตามอะไรก็ได้ ถ้าเขาสนใจเขาก็จะเข้ามาในกลุ่มของเรานะ แล้วก็ มันจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถดึงลูกค้าที่สนใจเนี่ยเข้ามาได้ไอ้ตรงนี้คือแอปเนี้ยน่าสนใจมาก แต่มันก็ใช้ได้สำหรับคนที่มีฐานลูกค้าอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เริ่มจากเป็นพ่อค้าหน้าใหม่นะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยไม่มีฐานการขายปลาอย่างผมเนี่ย ทุกคนต้องมีปลาที่สวยจริงๆนะ ที่แบบคนเขาอยากได้จริงๆอ่ะเขาก็อยากจะซื้อนะเขาก็ต้องสนใจ แล้วสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมีลูกค้าจนถึงทุกวันนี้ก็จะมาจากกลุ่มประมูล แล้วก็ตลาด JJ อ่ะผมเคยไปวิ่ง ผมเคยเล่าไปแล้วเนาะแต่อยากให้ใครเนี่ยที่ไม่มีเวลามาขายที่ JJ Mall เนี่ยผมอยากจะให้ ลองขายในตลาดประมูลมากเลยเพราะว่าตลาดประมูลเนี่ยเป็นอะไรที่มันลูกค้ามันเยอะมาก แล้วก็หลากหลายมากนะครับ แต่คุณผู้ชมเนี่ยต้องมีปลาที่สวยจัดจ้านเลย ถ้าคุณผู้ชมมี1ตัวที่สวยใช่ไหมเขาก็จะตามซื้อปลาคุณน่ะหลาย ๆ ตัวเลยเชื่อไหมผม แล้วพอทุกคนเนี่ยได้ส่งปลาไปแล้วครั้งแรกเนี่ยทุกคนก็ต้องถ่ายไว้ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลิปลูกค้า หรือว่าจะเป็นเวลาเราแพ็คของแล้วเนี่ยทุกคนต้องถ่ายไว้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าต้องมีคนเนี่ยขอดูแน่นอน โอเค ตรงนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าใครเนี่ยอยากจะไปทำตามก็เอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเคบ๊ายบายสำหรับใครที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย บ๊ายบายครับ